โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในแมป SCP Simulator นะครับผมก็หลังจากที่เลื่อนดูว่ามีเกมอะไรน่าสนใจน่าเล่นหรือไม่ก็ได้เข้ามาเจอแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ศึกษาใน YouTube มานิดหน่อยนะครับผมย้ำนะครับว่านิดหน่อยนะโอเคอันนี้เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนเหรอเออน่าจะใช่แหละทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมเข้ามาอันดับแรกเราก็รับตังค์กันก่อนเลยแล้วก็มีตั้งค่าหรือไม่เอ่ยตั้งค่าตั้งค่าโอเคเราจะเล่นแบบไม่มีเสียงกันเลยเหรอโอเคเดี๋ยวลองดูเสียงเกมก่อนทุกคนโอเคน่าจะไม่มีเสียงเกมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เสียงเกมนี่เสียงเพลงเออโอเคตรงนี้ก็คือเรามาพร้อมกับดาบที่แบบโอ้โหดาบที่โคตรแบบโคตรไก่อะทุกคนดูดาบนี่ดิสุดยอดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะไปกำจัดเจ้าพวกแบบ เอส ซี พี ก่อนนะผมโอ้ตรงนี้ห้าร้อยทำไมแพงจังวะตรงนี้หนึ่งนะครับผมเราจะเจอกับ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หกนะทุกคนเลเวลหนึ่งนะครับผมโอเคเปิดประตูได้ศูนย์บาทนะครับผมอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเอ้าทำไมเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะอยากมีจังแล้วก็มันก็นั่งแบบนี้มันตีเราหรือเปล่าอ่ะอ้าวทำไมไม่เห็นทำอะไรเราเลยกดตีไปหนึ่งทีอุ๊ยอุ๊ยมันตีอยู่นี่ว่ะโอ้โหลดไปตั้งสองหัวใจอ่ะอุ้ยฟันแล้วได้ skill point มาสองแล้วทุกคนโอเคปุ๊บเฮ้ยอย่ามาแย่งดิไม่ไม่โอเคได้ตังมาทีละสี่บาทเหรอสี่เหรียญเนาะน่าจะได้ทีละสี่นะทุกคนไม่ก็เยอะกว่านั้นนะครับผมมันจะ drop แบบแบ่งกันไปนะทุกคนโอเคโอ้โหฟันไปมี อี เอ็กซ์ พี อ๋อตอนนี้คือเราเลเวลสองแล้วนะครับผมอู้น่าสนใจน่าสนใจนะทุกคนปึ๊บปึ๊บฟันไปโอเคได้อยู่นะครับคือเป้าหมายเราก็ต้องเก็บตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวได้สักร้อยเหรียญเนี่ยเดี๋ยวออกไปดูตู้ทรงตู้สุ่มเห็นเขาว่ามันมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมนี่ก็เก็บตังค์ด้วยหรือเปล่าโอเคมีคนอื่นอ๋อที่ว่าผมได้มาสี่เหรียญก็คือมีคนอื่นมาเก็บไปนี่ว่าโอ้โหยี่สิบ Robux ไม่มีสัก Robux ครับตอนนี้เพชรก็ไม่มีโอเคอาวุธบริเวณตรงนี้คือสุ่มหนึ่งครั้งคือห้าสิบเหรียญนะทุกคนอืมอยากเปลี่ยนอาวุธอยู่นะแล้วก็ตรงนี้คือมีสัตว์เลี้ยงด้วยมาสุ่มสัตว์เลี้ยงหนึ่งทีนะครับผมโอเคแล้วก็สุ่มอาวุธหนึ่งรอบโอเคได้เคียวมานะทุกคนน่าจะ work นะครับผมตรงนี้เราก็ใส่ผู้ติดตามเราขึ้นมาเองจะทำอะไรได้หรือเปล่าเออแล้วก็ตรงนี้เป็นอาวุธนะครับผมมันดู damage ได้หรือไม่วะตรงนี้ damage อยู่ที่สี่นะครับผมระยะสิบแปด cooldown อยู่ที่หนึ่งอันนี้คือเจ็ดสิบอุ้ยตัวนี้แรงแรงมากตัวนี้ก็แรงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันโอเคอุ้ยทำไมตรงคนนู้นเขาดาบยาวอย่างวะมานี่ดิมาช่วยหน่อยโอ้โหตีทีเดียวตุยอ่ะ สุดยอดอะโอ้โห level up แล้วโคตรโกงอะทุกคนตีทีเดียวอะอืมแล้วไอตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแย่งหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็ฟาร์มตังไปยาวๆตรงนี้อุ้ยเราลืมเก็บตังค์นี่หว่าเราต้องเก็บตังค์ด้วยโอ้โหคือเราตีแล้วเราก็เดินหนีอะว่าอยู่ทำไมตังค์มันได้น้อยจังนะครับผมโอเค เราได้เคียวมาก็ถือว่าสุดยอดไหมสุดยอดอยู่นะครับผม ตรงนี้เราก็เก็บเหรียญไปนะทุกคนคือเสียดายมันวิ่งไม่ได้มันกดชิปมันเป็นล็อกล็อกเมาส์อ่ะโอเคตรงนี้ถังนี้ตีได้ปะไม่จะตีไม่ได้แล้วก็ไอตัวนี้เอามาวิ่งแบบวิ่งทำอะไรอ่ะไม่ช่วยพี่ตีหน่อยวะโอเคคือตอนนี้เราต้องไปด่านต่อไปหรือเปล่าวะ แต่ว่าผมก็อยากจะอัปเกรดอาวุธนะ แต่ถ้าเราอัปเกรดอาวุธมาคือมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าตอนนี้เคียวเราตีหนึ่งหนึ่งทีก็คือตุยแล้วนะครับผมเราก็ต้อง ไปด่านต่อไปประมาณนั้นนะทุกคนแต่ด่านต่อไปใช้ตังค์เท่าไหร่ห้าร้อยหรือเปล่าเนี่ยประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ยห้าร้อยหรือเปล่านะทุกคนคือเป้าหมายตอนนี้คือเราจะเก็บเหรียญให้ถึงห้าร้อยเหรียญนะครับแต่มัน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 ไม่สะดวกไม่สบายตรงที่ว่าเราต้อง เก็บเหรียญไว้นี่นี่แหละทุกคนแต่เลเวลเราฟาดไปถึงเลเวลหกแล้วตอนนี้นะครับผม โอเค คนหนึ่งเขาก็ฟาร์มไป เฮ้ยตัวตัวนี้ทำไมมันเดินอุ้ยอ้ายจังวะ ไอสัตว์เลี้ยงของเขาอะ ของเราก็เดินเหมือนเดินเฉยๆอะ <laughs> นะครับผมโอเคตัวนี้เราก็ต้อง ตามบริเวณตรงนี้วนไปคือในแต่ละห้องนี้จะมีมอนอยู่กี่ตัววะเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณหกตัวนะครับผม ในห้อง ฝั่งซ้ายขวาสองแล้วก็ตรงกลางนี้หนึ่งเป็นห้าแล้วก็ไอ้ตรงกลางตรงนี้อีกเนี่ยก็จะเป็นหกตัวนะครับผมสำหรับ มอนในห้องนี้นะทุกคน โอเคอย่ามาแย่งกันก็พอนะจ๊ะ ฉันไม่อยากให้ใครแย่งเขาฟันทีเดียวตุยหรือเปล่าอุ๊ยมีใครมีเลื่อยมาด้วยโอ้โหทำไมไม่ไปด่านต่อไปวะไอ้หนุ่ม โอ้โห มากระโดดใส่กันทำไมเอ่ย เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก โอเคเลเวลหนึ่งก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ยากแหละ เลือดเราแทบไม่ลดเลยตอนนี้ แล้วก็สามคนอยู่ในห้องนี้ฟาร์มแย่งกันฟาร์มมันใช่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยคนที่มีเลื่อยก็โกงเกินอันต่อไปที่คนไม่เยอะนะทุกคน เฮ้ยอย่ามาแย่งเหรียญดิ โอ้โหเราไม่ชอบนะตอนนี้คือเหรียญเรา สี่ร้อยเหรียญแล้วทุกคนใกล้แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เหรียญเราสี่ร้อยเหรียญแล้วก็เหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปปลดล็อกด่านต่อไป เอส ซี พี ศูนย์สองห้า นะครับผม ที เอช ด้วย ที เอช ด้วยตรงนู้นมีห้องหนึ่งร้อยด้วยไม่เป็นไรเรามาห้องห้าร้อยเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหไทยจ๋ามาก นะครับผม โมเดลอย่างไทยนะทุกคนอุ๊ย ตีไม่ค่อยเข้าด้วยลูกน้องช่วยตีหน่อยเออ ดูดีได้ตังค์เท่าไหร่โอ้ได้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแค่ยี่สิบกว่าแล้วก็เลือดเราก็ลดด้วยทุกคนวีห้องนี้เอาเรื่องห้องนี้เอาเรื่องนะครับผมน้องเราต้องช่วยตีด้วยงั้นเราตุยได้นะครับผมมีสิทธิ์ตุยได้เราต้องอัปเกรด damage อ่ะเฮ้ยอาวุธอ่ะอยากได้ปืนอ่ะที่มันยิงระยะไกลอ่ะเราค่อยไม่เสียเลือดนะทุกคนเออนี่นี่นี่อยากได้ปืนแบบนี้อ่ะ เราไม่ได้อ่ะมันมีเสียงอะไรเหมือนหลอนๆอยู่ตลอดเวลาด้วยทุกคน ผมจะอัปเกรดอาวุธอันลำดับต่อไป นะครับผม วิตรงนี้ก็ฟันไป วิโอ้โหแล้วท่าโอ้โหอย่างน่ากลัว คือเราลองเอาไปแบบ สองร้อยห้าสิบเหรียญดิที่ว่ามันจะสุ่มได้ห้าห้าครั้งกับห้ารอบอะ แล้วเราค่อยต้องมันต้องออกดีสักอันหนึ่งอะภายในห้ารอบนะครับผมมันต้องออกดีสักอันหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่แล้วกันนะครับผมค่อยไปคัดเอาห้าอันนั้นจะมีอันไหนดีที่สุดนะครับผมก็ขออันดีๆหน่อยแล้วกัน damage ของสุดยอดตอนคือตอนนี้เลเวลเราไปไกลมากอะเลเวลเราสิบเอ็ดแล้วอะโอ้โหเรา เอช พี เราเหลือหกสิบกว่าเหมือนกันทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับห้องนี้นะครับผม เอส ซี พี ศูนย์สองห้า นะครับผมโอ้โหฟันไม่โดนด้วยระยะก็ไกลอยู่นะโอเคเราออกจากห้องนี้กันมันน่ากลัวเกินไปสำหรับเรานะครับผมเราก็จะมาสุ่มอาวุธกันต่อนะทุกคน สองร้อยห้าสิบขอตัวดีๆหน่อยอันนี้คือโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วปะไอเคียวเราเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วผมว่าผมสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่าขออนุญาตสองร้อยห้าสิบนะครับผม ปึ๊บ เฮ้ย ตัวนี้เหรียญเท่า เฮ้ยเฮ้ยขอขอขอดีนิดหน่อย ปึ๊บโอ้โหหมดแล้ว มีตัวเนี้ยเหรียญสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god เจ้า เอ ซี พี ตัวนี้อาใส่เข้าไปด้วย สองตัวคือตอนนี้อาวุธเราเนี่ยมันเคียวเนี่ยโอกาส drop แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะดีสุดแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้ของเรานะทุกคน โอเค เราก็ต้องเข้าไปเก็บกันต่อนะครับผมมันทำอะไรวะเนี่ยเอาแล้วอีกคนนึงมันหายไปไหนวะ ให้มันช่วยสู้ได้แค่ตัวเดียวเหรอเอาเอาเอาโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยคือ เราต้องเก็บตังค์ไปด่านต่อไปใช่ไหมคือหนึ่งพันแล้วผมต้องเก็บขนาดไหนวะเนี่ย ค่อยได้นะครับผมปิดเสียงได้แล้วปิดเสียงได้แล้วมันหลอนเกินไปนะครับผมสำหรับห้องนี้ของเรา โอเคแล้วก็พยายามอ่าไอ้นี่อยู่นะครับผมอุ้ย มันมี status นี่หว่า ทำไมผมไม่อัพเลยอ่ะโอ้เราใช้ซ้อนคือใช้ดาบใช้เคียว status ด้วยนี่เราก็อัพไป มันโจมตีเร็วหรือโจมตีแรงวะเนี่ยโอเค อย่างน้อยเราก็วิ่งเร็วขึ้นแล้ววะ <laughs> ได้วิ่งเร็วขึ้นก็ยังดีนะครับผมโอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็ฟันต่อไปนะครับผมโอเคคือ เราต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไปแบบเขาเรียกอะไรห้องหนึ่งพัน หนึ่งพันเหรียญนะทุกคนแล้วก็เราดูว่าในห้องนั้นจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นปลายนะทุกคนแล้วก็เขายืน เอ เอฟ เค อยู่นานแล้วอะทำไมเขาไม่ทำอะไรเลยอะไปแบบไปนานมากอะโอเคเราก็พยายามฟันไปนะทุกคนคือมันเลเวลสามตัวนี้เราเลเวลสิบสามเออเลเวลก็ห่างชั้นกันมากแต่ เอช พี ผมว่าสำหรับตอนนี้เรายังไม่จำเป็นที่เราจะต้องอัพนะครับผมเราก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะทุกคนหนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันเหรียญนะครับผมบริเวณตรงนี้อุ้ยแต่เขาได้ตัวดีนะเนี่ย เอ ซี พี ศูนย์สี่เก้าเนี่ยเอาเป็นว่าก็ตัวดีกว่าผมอุ้ยแล้วคนนี้เขามี มาช่วยสองสองคนเลยว่ะเออแล้วตัวนี้ผมมันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เข้ามาเออมันบั๊กเหรอ เออก็ช่วยกันตีดิมันจะได้แบบเสร็จเร็วเออ ว่าอยู่หายไปไหน เห็นอยู่ตัวเดียว มาช่วยกันตีเออแบบนี้แหละตอนนี้เราได้ตังค์หกร้อยแล้วเราก็ใกล้ละ ไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนจากวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวก็ฟังเพลงยาวๆไปนะครับผมคูณแปดไปเลยนะครับ เอ้ย ให้ดึงกูมานี่วะ โอ้โหคุณผู้ชมแบบเสียอารมณ์หมดกำลังฟังเพลงอยู่เลยให้ดึงวะเนี่ยโอ้เอาใหม่เอาใหม่ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมต่อไปครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เหรียญครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมโอ้โหดู เอช พี ผมดิ เกือบตุยเหมือนกันนะลดไปเยอะมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็ไปเปิดห้องกันมันมีห้องเอ่อร้อยสามร้อยห้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันผมข้ามไปไกลเลยนี่หว่าผมข้ามไปห้าร้อยเลยนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม โอ้ my god แล้วมันก็มีไปเรื่อยๆเหรออะไรแบบนี้เหรอ โอ้แล้วดูห้องนี้ โอ้แล้วดูห้องนี้เอาไปทางไหนวะเนี่ยต้องกด Open เปิดประตูด้วยโอ้โหมีเทคโนโลยีเข้ามาด้วยดูดิเราจะ ได้เสียเลือดอะไรหรือเปล่านะทุกคนโอ้ยโอ้ยมันตามเราไม่ทันมันตามเราไม่ทัน อุ๊ย ได้ตังค์เยอะนะเนี่ยประมาณสามสิบเหรียญได้ทุกคนโอ้โหได้เยอะได้เยอะได้เยอะ เอาแล้วมีห้องข้างในนี่หรอสองพันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยให้มันตามเราไม่ทันแต่เราจะตุยหรือเปล่า ผมต้องการลูกน้องด่วนนะครับผม ลูกน้องตัวโหดๆหน่อยตัวที่มันสามารถช่วยผมตีได้คือมันเลเวลสี่เนี่ยมันตีผมแบบแรงมากอะทุกคน ทุกคนดูดิ ตีผมโคตรแรงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอเคอะเอาเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นขออนุญาตอัพอ่า damage ดาบแล้วก็อัพเลือดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีเลือดไม่ทันนะครับผม โอเค ผมว่าผมต้องไปสุ่มอ่ะ โอ้โหตรงนี้ก็กด Open เปิดประตูทำมาทำไมวะเนี่ยมันลำบากหรือเปล่ามันมีวิธี warp ไปนู่นเลยปะเดินไปแบบนี้เหรอโอเค ไหนดูดิผมต้องสุ่มอะไรเนี่ยผมอยากได้ปืนอยู่นะ เราจะสุ่มปะ เอามาทำไมวะเนี่ย ดาบ ปืนไม่ปืนสีม่วงดิ ปืนสีม่วง โอ้ ทุกคนดูของนะ ไม่ไม่ ดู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 นี่นะ damage สิบสี่สิบสี่อันนี้ damage เจ็ดสิบจะบ้าตุ๋ยนะทุกคนโอเคนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวโลกสองเนี่ยผมจะไปตะลุยให้นะทุกคนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมกลับมาทำให้แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ